เดิมนั้นก่อนที่มูลนิธิพัฒนาจะเข้ามานั้นตัวตลาดน้ำมันก็มีอยู่เดิมนะครับแต่คงเป็นทางด้านย่านปากคลองนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่ได้อยู่อาศัยกันมีแต่คนเฒ่าคนแก่อยู่อาศัยหรือบางหลังก็เป็นบ้านร้างไป โอกาสในเรื่องของรายได้หรืออาชีพทางการค้านั้นมีน้อยมากมีน้อยมาก พอโครงการเข้ามานะครับก็ทำให้วิถีชีวิตของชาวชุมชนที่นี่เปลี่ยนไป โดยประมาณนะครับน่าจะสามร้อย สี่ร้อยล้านค้านะครับโดยประมาณนั้นเกิดขึ้นและเป็นประโยชน์ที่ ชุมชนนั้นได้รับนะครับเกิดอาชีพอีกมากมายนะครับ หลายคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากมีรายได้ที่เรียกว่าเหลือเก็บ โครงการนี้มีที่มาจากคุณป้าประยงนาคาวลังเป็นผู้ถวายที่ดินแปลงนี้นะครับให้กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมทั้งสิ้นเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สิบสอง ตารางวานะครับพระองค์ท่านมีแนวพระดำริให้มูลนิธิพัฒนานำที่ดินแปลงนี้มาพัฒนานะครับให้เกิดประโยชน์กับชาวชุมชนอัมพวานะครับบนหลักประการแรกเลยนั่นคือดำเนินงานอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวชุมชนนะครับให้ชุมชนได้รู้จัก คุณค่าที่ตัวเองมีอยู่นะครับส่วนการจะประกอบอาชีพการค้าการขายนั้นก็พยายามให้ต่อยอดจากคุณค่าที่ตัวเองมีอยู่นะครับการจะจำหน่ายสินค้าอะไรต่างๆนั้นก็ขอให้พยายามเน้นหนักไปในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญานะครับเอามาพัฒนาผลิตภัณฑ์การแกะสลักผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวยกตัวอย่างเช่นนะครับ การทำขนมไทยเป็นต้นนะครับซึ่งชาวบ้านโดยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นกันอยู่แล้ว ในส่วนของ ศิลปะวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของงานการแสดงท่านจะได้มาชมการแสดงจากเด็กๆหรือว่าจะเป็น นะครับวงดนตรีมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะครับสลับสับเปลี่ยนกันในทุกๆสัปดาห์นะครับเราขอนำเสนอสิ่งที่เขาเรียกว่าพื้นถิ่นพื้นบ้านนะครับแต่เราเปิดโอกาสสำหรับความหลากหลายที่จะเข้ามาด้วยครับ ประการต่อมานะครับอนุรักษ์แล้วต้องส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนด้วยนะครับในส่วนของพื้นที่ที่ชุมชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์นั้นบริเวณริมน้ำนั้นก็จะเป็นบ้านเช่านะครับพักอาศัยได้ค้าขายได้ก็มีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับต่อเดือนอย่างพื้นที่ทางด้านในที่เราเรียกกันว่าลานพระธรรมนาคาวลังนั้นก็มีห้องเช่าจำหน่ายสินค้าด้วยก็มีราคาประมาณแปดร้อยบาทนะครับหรือว่าถ้าเป็นร้านที่เรียกกันว่าคีออสเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยบาทอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เกิดประโยชน์ทำให้ชาวชุมชนนั้นได้เข้ามามีอาชีพมาค้ามาขายที่มีอยู่ในโครงการก็เป็นคนในพื้นที่ทั้งหมดเลย ในส่วนของรายรับที่เราได้รับจากค่าเช่านะครับก็ เราไม่ได้เอามาหมุนใช้ภายในโครงการนะครับรายรับนั้นนำเข้ามูลชัยพัฒนานะครับแต่มูลชัยพัฒนานั้นก็มีรายจ่าย ที่เราจะใช้ดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาทักษะการขายพัฒนาอนามัยนะครับอบรมให้ความรู้ก็ต้องบอกว่านะครับทั้งหมดก็คงจะเป็นลักษณะของประโยชน์ที่ได้รับจากค่าเช่านั่นแหละนะครับเราก็คืนกลับให้เขา มีความกังวลนะครับปัจจุบันนั้น ชาวอัมพวามุ่งเน้นในเรื่องของรายได้นะครับหรือเรียกว่ากำไร นะครับแต่เดิมนั้นชาวอัมพวานั้น ช่วยกันนะครับช่วยกันที่จะต้อนรับนะครับมองนักท่องเที่ยวอย่างผู้มาเยือนแต่วันนี้นั้น ดูเหมือนว่าหลายๆคนนั้นเริ่มมองนักท่องเที่ยวอย่างลูกค้านะครับตรงนี้เนี่ยมันทำให้น้ำจิตน้ำใจนะครับหรืออัธยาศัยไมตรีความประทับใจที่นักท่องเที่ยวจะมีต่อชุมชนชนบทแห่งนี้เนี่ยเริ่มลดน้อยลงไปนะครับ สุดท้ายแล้วคงอยู่ที่ความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนอัมพวานะครับในส่วนของโครงการนั้น ได้พยายามให้ความรู้นะครับให้คำแนะนำนะครับให้เขารู้เท่าทันของ การพัฒนานะครับแต่สุดท้ายอย่างไรเสีย คนอัมพวาจะเลือกทางไหนนะครับคงต้องแล้วแต่เขา